ครับ ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปสักทีครับ ตะกรุดนะครับไม่ใช่เรือดำน้ำนะครับ <laughs> ตะกรุดตะกรุด ยังใหญ่เบ้อเร่อหึ่ม ตะกรุด <coughs> หุ้มปอกหุ้มยางด้วยนะครับตะกรุด เขาเรียกเป็นอะไรเป็นองค์หรือเป็นอัน เรียกไม่ถูกครับ <laughs> ไม่ได้เล่นพระเรียกไม่ถูก โอ้มืดฝนมาแล้วครับพี่น้อง แดดจ้าแดดจ้า ตะกรุดเรียกตะกรุดอะไรเนี่ยตะกรุดโทนหรือเปล่าเรียกไม่ถูกครับพี่น้อง ใหญ่มากครับ แกนใช้แกนอยู่32 มิลครับแกน32 มิล ตะกรุดอันนี้ หนาอยู่30 มิลครับ ตะกรุดหนาอยู่30 มิล หน้าร้านหน้าร้าน เป็นร้านไอติม นี่ครับ ข้างๆเป็นทุเรียนทุเรียน ดุเรียน <laughs> ครับบรรยากาศรอบๆบรรยากาศรอบๆ อยากออกกล้องครับอยากออกกล้อง <laughs> แม่ค้าไอติมน้อยติมปั่น ฝนมาแล้วครับ ฝนมาแล้วครับจัดส่งให้ลูกค้าครับ ตะกรุด32 มิล แกนนะครับแกน ครับสวัสดีครับ